สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ 1 คันชม Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็นตัว S Sport นะครับ ตัวแต่งพิเศษจากโรงงานรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ชมเช็คทดลองขับมินบุรีกรุงเทพครับมินบุรีกรุงเทพ 259,000 บาทนะครับ ผ่อนประมาณ 5,000 กลางๆนะครับ ผ่อน 6 ปี รถปี 2014 นะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 เฉพาะรุ่นนี้เลยเฉพาะเลยนะครับ ชุดแต่งครบสวยๆสภาพสมบูรณ์ สีช็อกโกแลตนะครับ สีน้ำตาลจากโรงงานนะครับ ไม่ได้กลับสีแต่อย่างใด รถภายในสวยๆนะครับ เบาะหนังสีดำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ รถสวยๆนะครับ ไมล์ประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ รถปี 2014 พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ชมเช็คทดลองขับ มินบุรีกรุงเทพมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบาย คือสโลแกนของอัลติสนะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ รถบ้านแท้ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ 259,000 บาท รถสวยๆชุดแต่งครบ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ยางดอกเต็ม แม็กงามๆขอบ 18 นะครับ เป็นแม็กเฉพาะเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแม็ก 18 นะครับ ขอบ 18 เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ สีสวยๆ สภาพดีๆ ฝากไว้พิจารณากับราคา 200,000 กลางๆ ขับ Toyota Corolla Altis นะครับ ทนแน่นอน อึดถึกใช้ได้ใช้ยาวใช้สบายใจ ชมได้ทดลองขับได้เลยครับ รถสวยๆนะครับ ฝากไว้พิจารณาสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งครับ มีบริการจัดส่งจัดส่งได้ทั่วไทย รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน ชมได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลย สมาชิกบ้านไกลถ้าท่านไม่สะดวกเดินทาง คันนี้พร้อมส่งครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำเอกสารครบ ไม่มีจมน้ำนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทยจะส่งให้ได้ทั่วไทย 259,000 บาท รถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน สีสวยภายในงามภายนอกงาม เป็นตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนี่แหละครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ สีสวยนะครับคันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับหล่อๆแน่นอน ใครชอบสีสันแบบนี้ก็จัดไปนะครับ ไม่ได้ทำสีใหม่นะครับ สีนี้มาจากโรงงานเลยภายในก็สวยสะอาดกว้างนั่งสบาย ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ ยังไม่เคยติดแก๊สครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำนะครับ รถสวยๆแบบนี้ ใครถูกใจเข้าใจสนใจ 259,000 บาท Toyota Corolla Altis ครับ ปี 2014 นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ